เปิดประวัติท่านชายทั้งสี่ พระราชโอรส รัชกาลที่ 10 ปัจจุบันทำอาชีพอะไรบ้าง เจาะลึกประวัติท่านชายทั้งสี่ พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ซึ่งปัจจุบัน พระราชโอรสทั้งสี่ทรงพำนักอยู่ณนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา มีอาชีพมั่นคง จากเหตุการณ์สำคัญวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เนื่องในวัชรเรศร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น เสด็จกลับมายังประเทศไทยเป็นครั้งแรก ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจให้กับปวงชนชาวไทยอย่างล้นหลาม ทำให้เรื่องราวของท่านชายทั้งสี่ได้รับความสนใจขึ้นมาจากคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกประวัติของท่านชายทั้งสี่ เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบเรื่องราวของแต่ละท่านมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นใครพร้อมแล้วมาเจาะลึกเรื่องราวของท่านชายไปพร้อมกันได้เลยครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงมีพระราชธิดาและพระราชโอรสทั้งสิ้น 6 พระองค์ ในขณะทรงพระยศเป็นสยามกุฎราชกุมาร ทรงอภิเษกสมรสกับสุจาริณี วิวัชรวงศ์ โดยพระโอรสที่ประสูติแต่จารุณีวิวัชรวงศ์ ได้แก่ จุฑานวัชระ วิวัชรวงศ์ วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ และวัชรวี วิวัชรวงศ์ โดยมีประวัติที่น่าสนใจของแต่ละท่านชาย ดังต่อไปนี้ 1. จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้วน ประสูติเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2522 เป็นพระราชโอรสพระองค์โต ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแด่สุจาริณี วิวัชรวงศ์ และพระราชนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ท่านชายจุฑาวัฒน์มีพระภารดาและพระกนิษฐา ร่วมพระมารดาสี่พระองค์ ได้แก่วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา นอกจากนี้ท่านชายยังมีพระเชษฐภคินี และพระอนุชาต่างพระมารดาอีกสองพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ท่านชายอ้วนสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาการบินและการบำรุงรักษา มหาวิทยาลัยไมอามี่ รัฐฟลอริดา และปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์การบิน รัฐคอนเนตทิคัต ปัจจุบันพำนักอยู่สหรัฐอเมริกา โดยสมรสกับริยากอฟ 2. วัชเรศร วิวัชรวงศ์ วัชเรศร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น ประสูติเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2524 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ ทรงเป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปัจจุบันท่านชายวัชรเรศร ทรงงานเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย บริษัทเมนีแอนด์กอร์ดอน โดยทรงพำนักอยู่กับพระมารดา พระเชษฐา และพระอนุชา ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา 3. จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ่อง ประสูติเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2526 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ ทรงเป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ท่านอ่องจบการศึกษาณโรงเรียนพังโบน และโรงเรียนซันนิงเกลเบิร์กเชียร์ ประเทศอังกฤษ จากนั้นทางครอบครัวได้ย้ายไปพำนักยังสหรัฐอเมริกา และสำเร็จการศึกษาด้านจิตวิทยาและการแพทย์ จากมหาวิทยาลัยไมอามี รัฐฟลอริดา ด้านอาชีพปัจจุบันได้ก่อตั้งศูนย์แพทย์นานาชาติจักรีวัชรในนครนิวยอร์ก โดยให้คำปรึกษาเรื่องการรักษาโรคต่างๆ ทางออนไลน์เป็นประจำ 4. วัชรวี วิวัชรวงศ์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ หรือท่านอิน ประสูติเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2528 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 4 ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทรงเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ท่านอินจบการศึกษาปริญญาตรีสองสาขา ได้แก่ธุรกิจต่างประเทศและการคลัง ปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจ และปริญญาเอกในสาขานิติศาสตร์ อยู่ในวิทยาลัยกฎหมาย ปัจจุบันพำนักอยู่กับพระมารดา พระเชษฐา และพระอนุชา ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา